ออกมา
กินแกง
จนเช้าตาแดง
เดี๋ยวนะคะ
นอนก็ไม่ได้นอน
โคตรแน่น
ไปหาอาจารย์ตาแดงเราไม่ได้นอนไง
ตาแดงข้างหนึ่งอ่ะตาแดงแบบ
แต่ปู่เขาพยายามช่วยนะ
ปิด อืม
มีนิ้วมาชี้ข้างหลังเนี่ยสองครั้ง
ท่านั่นแหละที่สำคัญนั่นแหละเขาคือท่าบูชา
อืม
ปู่ยังไงก็ไม่ออก
แม่น่ะ
หันไปไหว้พุทธจารย์โต พุทธจารย์โตช่วยผมด้วยโอ้อันนี้ก็พุทธังสรณังคัจฉามิ โอ้ ไม่ออกอีกโอ้โห จริงๆไปนั่งทำงานนะ อยู่เงี้ย
นี่ถือว่าดีแล้วนะ
ยังไม่ออกอีกเลย พอไปหาอาจารย์อ๋อจิตตัวเองหลอกตัวเอง
อืม
เอาแอร์มาเป่าขา
โอ้โห
ผมไม่หาอะไรเดียวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวคุยกับแม่แล้วสบายดีเลย
บ่ได้โลกบ่ได้
เขาจะเป่า
มันหลอกตัวเองอ่ะอาจารย์ผมโดน
ก้มไปก้มไป
พี่แอนนะ
หลอก
เนี่ยผมจะรอดูเคส
ลองเดี๋ยว
ลูกสาว
ให้สัมภาษณ์
ไอ้ออมเนี่ย
ให้เข้าบ้านไม่ยอมให้เข้าด้วยนะโอ้โห
อืม
ออมดวงแข็งนะ
เดี๋ยวจะตายเยอะ
ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวนอนไปตายแน่ไม่เหลือแบบ ผมต้องเดินออกมาข้างนอก
เดี๋ยวจะว่าบ่เชื่อ
ยังไงดีว่าเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้
เป็นไง บูชาแม่ไปเป็นยังไง
ยิ่งจิตแข็งอะไรยิ่งโดน
อืม
แล้ว
หนัก
สักพักหนึ่งอ่ะอาจารย์สักพักหนึ่งอ่ะเข้าได้แล้วพอละ
อืม
พอเข้าไปบ้านปุ๊บอาบน้ำเสร็จสวดมนต์นะอาจารย์
อืม
โทรศัพท์มาอย่ารับนะ ไงเดี๋ยวหีมแข้งเนี่ยนะ ผมจับปึ๊บใส่หมอน จริงๆคุณออมจริงๆได้ยินอย่างนั้นจริงๆอย่ารับอย่ารับนะผีโทรมา
เออ ผีลงมา
จับโทรศัพท์ใส่หมอนเลยอ่ะ พอนอนเสร็จปุ๊บอาจจะนอนแล้วทีนี้อย่ามองไปตรงประตูนะผียืนดูอยู่นะ แล้วก็คุมแล้วนอนแล้วห่มผ้าด้วยนะเดี๋ยวผีมาหลอกหน้าเลยนอนห่มผ้าทั้งคืน จริงๆตอนเช้าออกจากบ้านอาบน้ำสมาทำงานเจอสารหน้าบ้านอีกไปนั่งปุ๊บว้าว จริงๆอยู่งั้นจริงๆนะแล้วขี่มอไซค์ไปนะเจ็บหัวใจ ป๊าบ เป็นไรนะนี่สักพักปู่ก็บอกในสมเราได้ยินนะ
เออ
ท่านบอกว่า อย่าไปกินลิโพเยอะ
เดี๋ยวหลอนๆน่ะ
เดี๋ยว อย่าไปกินลิโพเยอะนะอย่ากินนะ
ออม ถ้าออมเป็นอย่างนี้นะ ออมอย่าเพิ่งไปคอยตามนะพยายามแบบ
มัน
มีสตินะแล้วก็
จะมีจริงกับไม่จริงให้เราพิจารณา
อืม
วิเคราะห์
อืม
เราเพิ่งรู้
พิจารณาให้ดี
ตอนเนี้ย มันจะมีจริงกับไม่จริงให้เราพิจารณา แล้วประหยัด
แล้วออมจะรู้สึกจริงๆเหรอ
โทรมาหาอีกวันนั้นนายกินข้าวอยู่
ดีขึ้นใช่ไหม
พี่เจี๊ยบ ไอ้ไซมอนเป็นไรไม่รู้พี่เช็คให้ผมหน่อยวะนะนายกินข้าวอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสวดมนต์ก็ค่อยเช็คได้ ผมก็สวดมนต์เสร็จปุ๊บ ให้หนุมานไปดู กลับมายังไม่รู้ผลพญาครุฑไปอีก ไปสองรอบสักพักหนึ่งจับหัวใจนะ
อาจารย์ก็เลยขอ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเราก็บอกให้ประหยัดบอกเป็นอาการนี้นะอะไรเงี้ยนะประหยัดเนาะ
อืม
จับท่านจับหัวใจแล้วก็ทำอย่างงี้ไง
อยู่ที่ไหน
อย่างเงี้ย
ผมเชื่อเลยนะผมก็เป็น
ประหยัดบอก ประหยัดบอกชัดเจน มันจะตาย <laughs> มันกำลังจะตาย ไปหาอาจารย์ด่วนไอเราก็ประหยัดโทรไปหาไอ้ไซมอนนี่มันเป็นยังไง โทรคืนนั้นเลย
มันไม่รอดแน่ถ้าผ่านพ้นคืนนี้ไปนะคิดดูดิ
อืม
ตอนนี้ไปหาอาจารย์แต่เช้าเลยนะให้อาจารย์เช็ค
อาจารย์อยู่ไหมอาจารย์ไม่อยู่เหรอ
ประหยัดไปแต่เช้าเลยอาจารย์ไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไปถอดถอนตรงไหนไม่รู้ ประหยัด
มีการสื่อจิตกับอาจารย์อาจารย์นั่งถอดอยู่เลย
อาจารย์ บอกประหยัดอย่าเพิ่งกลับอาจารย์กำลังมาเดี๋ยวส่งกระแสจิตไปหาอาจารย์ว่ะ อาจารย์ยังนั่งถอดถอนอยู่ <laughs> ประหยัดจะกลับรอจนเย็นน่ะ
เออ
ใช่ไหมประหยัดรอจนค่ำใช่ไหม
โอ้ยขับรถกลับยัง เคี้ยวพวงมาลัย
ผมไม่ชอบอะไรใช้พระเวทใช้พระเวทปิดก๊อกน้ำอ่ะ
โอ้จริงๆนะอาจารย์ผมเป็นพระเวท
อืม
น้ำเนี่ย
อืม
อย่างผมจะไปทำงานเสร็จแล้วผมไปล้างมือไง ผมก็เห็นก๊อกน้ำเนาะ คนรู้สึกว่าถ้าเกิดเราลองเปิดก๊อกน้ำโดยไม่ต้องใช้มือ
จะได้ไปรับที่
ได้ไหม
อืม
ผมก็ทำท่าเปิดคือ
เออคนมาได้กิน
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พอปิดก็กดอย่างนี้ใช่ไหม
เห็นบ่
ผมเห็นน้ำมันอย่างนั้นจริงนะไม่อยาก
กินก้อนไอติมกินร้านไอเมียน
น้ำก็ไหลจ้อ
ยังฮะ
พอปิดปุ๊บมันก็หยุดกึ๊ก
ยังไม่ได้กินสักคำเลย
สรุป สรุปว่ามันหยุดยิงไหม
ไม่ได้กินไอเมียนอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับผมไปสวดมนต์ท่านบอกว่ากูแกล้งมันทั้งวันละ พอละเขาบอกว่า เราไปถามเพื่อนดูว่าน้ำอ่ะ มันไหลจริงหรือไม่จริงก็ให้ผมไปถามเพื่อนดูตอนผมสวดมนต์อ่ะท่านเฉลยหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
อืม
ผมก็ตอนเช้าผมก็ไปถามเพื่อนบอกเฮ้ยเมื่อวานน้ำมันไหลจริงไหม น้ำก็อยู่มันก็ไม่ไหลนะพี่ ผมตกใจพี่ทั้งวันเลยบ้าทั้งวันเลย
เป็นหนูหนูก็กลัว
เอาจริงๆเป็นอย่างนั้นจริง เดี๋ยวปุ่มอ่ะเพื่อนที่ว่าศิษย์อาจารย์น้องอ่ะที่คนที่ไปเปิดพาไปเปิดองค์อ่ะ
ครับ อ่า ครับ
เพราะเขาเช่า เช่าอะไรนะปู่สิงห์สีเมงไทยห้อยคอเนาะ
ครับครับ
ผมไปถึงร้านปุ๊บ ปู่ไปถึงปุ๊บ ปลุกเสกเลย <laughs>
อันนี้พี่สา
เป่าพูดพูดพูดแล้วทีนี้มันมีร้านแม่ค้าอยู่ข้างเนาะ
ครับ
พี่อย่าเพิ่งปลุกตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวแม่ค้าขออายแม่ค้าเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวบังตาเขาเอา เสกคาถาบังตาเรียบร้อยแล้ว นั่งเป่าเลยแล้ว จริงๆหลุดงั้นจริงไม่อยาก
สุดยอดเลย
มันเยอะกว่านั้นอาจารย์ที่ผมพูดมันเยอะ
อืม
ที่ผมพูดไม่ได้มันเยอะ
ครับครับ
ครับ